สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่จะอธิบายช่องต่างๆของระบบ GMS นะคะ ก่อนอื่นเลยให้มาในหน้าสมุดรายวันรับจ่ายในระบบ GMS โดยคลิกคำว่ารายงานที่จะอยู่บนแถบด้านบนตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ให้ภาคีสังเกตและเลือกกล่องของงวดงานที่ภาคีต้องการจะบันทึก โดยในวิดีโอนี้ทางเราขอเลือกเป็นงวดงานที่หนึ่งค่ะ ต่อมาให้คลิกที่ปุ่มสีฟ้าๆคำว่ารายงาน ในแถวของการเงินงวดที่ แล้วหน้าจอก็จะแสดงหน้าต่างของสมุดรายวันรับจ่ายค่ะ โดยหน้าสมุดรายวันรับจ่ายจะมีให้บันทึกหลักๆจำนวนหกช่อง โดยแบ่งตามสีได้ดังนี้ค่ะ สีเทา สีฟ้า สีชมพู สีเหลือง สีเขียว และสีม่วงค่ะ โดยขอเริ่มที่สีเทานะคะ ช่องแรกจะเป็นช่องไว้สำหรับการบันทึกวันที่ของรายการ เลขที่เอกสาร และช่องสำหรับบันทึกคำอธิบายรายละเอียดของค่าใช้จ่ายค่ะ ช่องสีฟ้าเป็นช่องสำหรับการบันทึกรายการที่แสดงความเคลื่อนไหวของธนาคารค่ะ ช่องสีชมพูเป็นช่องไว้สำหรับการบันทึกรายการที่มีความเคลื่อนไหวของเงินสดในโครงการค่ะ สีเหลืองเอาไว้ใช้สำหรับการบันทึกรายการลูกหนี้และเจ้าหนี้ของโครงการค่ะ สีเขียว ช่องสำหรับการบันทึกรายการค่าใช้จ่ายของโครงการ โดยทุกๆรายการค่าใช้จ่ายจะต้องบันทึกรหัสกิจกรรมและหมวดค่าใช้จ่ายทุกครั้งค่ะ สีม่วง ไว้ใช้สำหรับบันทึกรายการที่เป็นรายได้ของโครงการ โดยจะประกอบไปด้วย ช่องรายได้ของเงินงวด ซึ่งก็คือเงินทุนที่ได้รับจากกสศในแต่ละงวด ช่องภาษีหักหน้าที่จ่าย ไว้ใช้สำหรับบันทึกกรณีที่เงินงวดที่ได้รับจากกสศถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายไป และสุดท้ายค่ะ ช่องสำหรับการบันทึกดอกเบี้ยรับจากธนาคารค่ะ และนอกจาก หก ช่องที่กล่าวมาข้างต้น ยังมีอีกหนึ่งช่องที่เป็นช่องสำคัญไม่แพ้ช่องไหนๆเลย นั่นก็คือช่องผลต่าง โดยในช่องนี้จะเป็นช่องที่เอาไว้ใช้สำหรับตรวจสอบว่า ภาคีนั้นได้มีการบันทึกบัญชีถูกต้องแล้วหรือไม่ โดยหากบันทึกรายการเรียบร้อยแล้ว และช่องผลต่างแสดงเป็นขีดหรือแดด หมายความว่าการบันทึกบัญชีของโครงการอาจบันทึกได้ถูกต้องแล้วในเบื้องต้น แต่อาจยังมีรายการที่บันทึกไม่สอดคล้องกัน เช่น รายการที่มีเงินสดคงเหลือไม่พอจ่าย หรือรายการสำรองจ่ายค่าอาหาร ห้าร้อย บาท แต่มีการบันทึกจ่ายด้วยเงินสดในมือควบคู่กับช่องรายจ่าย ซึ่งรายการเหล่านี้จะไม่แสดงยอดผลต่างค่ะ แต่จะทำให้โครงการมียอดเงินสดคงเหลือติดลบ ซึ่งเป็นการบันทึกที่ไม่ถูกต้อง และควรแก้ไขเป็นบันทึกในช่องเจ้าหนี้ควบคู่กับช่องรายจ่ายค่ะ และหากรายการใดที่แสดงตัวเลขในช่องผลต่างอย่างชัดเจน หมายความว่ารายการนั้นยังมีการบันทึกบัญชีที่ไม่ถูกต้องอยู่ค่ะ รบกวนให้ทางภาคีดำเนินการแก้ไข หรือหากลองแก้ไขแล้ว แต่ยังผิดอยู่ ให้ลองโทรมาสอบถามกับทางคลินิกการเงินกสศก่อนได้นะ เรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หากภาคีสงสัยหรืออยากสอบถามในเรื่องใด สามารถสอบถามคลินิกการเงินกสศผ่านตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และถ้าหากอยากให้เราทำคลิปสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ